สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนัทนะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม 7 บาปกันเหมือนเคยเลย และในคลิปนี้เนี่ยก็ผมได้ทำการเอา ID ผมเนี่ย ไปฝากไว้กับสตรีมเมอร์ผู้หนึ่งนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Ad-Aof TV นั่นเอง สามารถติดตามพี่เขาเนี่ยได้ทาง แฟนเพจ Facebook นะฮะ แล้วก็ทาง YouTube ก็พิมพ์ไปครับว่า Ad-Aof TV ได้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการรอตั้งแต่ 5 โมงเย็นยัน 2 ทุ่มเกือบ 3 ทุ่มเลยนะกว่าจะมาถึงคิวผมนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะอธิบาย patch นี้สั้นๆเลยนะฮะ ก็ patch นี้เนี่ยจะเป็นการที่ดัสมารฟ้าเข้ามามีบทบาทมากเลยนะฮะ แล้วก็ทำการปลดล็อกบทที่ 9 ตามมาด้วย ซึ่งดัสมารฟ้าเนี่ยจะเด่นไปทางด้านการโจมตีหมู่นั่นเอง ซึ่งก็รู้ดีนะฮะว่า ในการโจมตีหมู่เนี่ยจะเด่นไปทางด้านไหนบ้าง แน่นอนฮะ เด่นไปทางด้านการลงการฟาร์มนั่นเอง แล้วก็ ลงใน PVP ก็เด่นเหมือนกันนะฮะ แต่ข้อเสียนั่นก็คือลงบอสไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่การตีเป้าหมายเดี่ยวนั่นเองนะฮะ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งในการลง PVP นั่นก็คือถ้าเจอป๋าเนี่ยป๋ามีโอกาสที่จะสับใน turn เดียวเนี่ยเดี้ยงได้เลยนะฮะ ก็ถ้าใครจะเอาไปใช้ในวัตถุประสงค์อะไรก็ควรระมัดระวังด้วยนั่นเองนะครับผม คุณผู้ชมครับผมเนี่ยได้ทำการ inbox ไปนะฮะตามกฎเลย ซึ่งถ้าใคร inbox ช้า inbox หลังเนี่ยก็จะผลัดไปตามแต่ละคิวแต่ละคิวเลยนะ ผมก็ได้ทำการ inbox บอก Ad-Aof ไปนะฮะว่าได้ทำการ ให้งบ Ad-Aof เนี่ยเปิด 300 แต่พอผมเห็นเนี่ยคิวแรกๆจนมาหลังๆเนี่ย rate กาชาของดัสมารฟ้าค่อนข้างที่จะแสนอำมหิตมากเลยนะฮะ <laughs> ผมก็คิดว่า มันก็เป็นตัวที่ควรมีอ่ะเพราะหลังๆมันก็ไม่ค่อยมีตัวไหนที่น่าเปิดแล้วยกเว้นเรียฟ้าที่จะมาตามหลังอีกทีนึงนะฮะ ผมก็ บอก Ad-Aof อีกทีนึงว่ายอมเปิดหมดหน้าตักไปเลยดีกว่า ไอ้ภาพเมื่อกี้ไม่ต้องสนนะฮะ <laughs> ภาพเมื่อกี้ไม่ต้องสนไม่ต้องสน โอเคครับคุณผู้ชมงั้นเราจะมาดูดวงของผมกับการเปิดกาชาในครั้งนี้กันนะฮะว่าผมเนี่ยจะเกลือสักแค่ไหนกันเชียว มีบางคนนะฮะที่แบบ ID Ad Off เนี่ยอย่างคิวก่อนผมเนี่ยเห็นไหมเปิดไปพันกว่าเพชรเพิ่งได้นะฮะคือโหดมากอะ่ะ โอเคไม่พูดมากแล้วงั้นเราไปดูกันเลยนะฮะว่าผมจะเกลือสักแค่ไหนกันเชียว ไปรับชมกันเลยครับผม let's go
ต่อไปนัจจิมา หรือว่าดึกๆมันเริ่มมาวะ ดึกๆมันเริ่มมาวะเนี่ยเฮ้ยงบ300ถ้าไม่ได้เอาจนจบ เร่งจะให้งบมาทำไมวะ <laughs> เร่งจะให้งบมาทำไม แอปไปเนี่ยนะครับของผม90ออกครับผม เราจะเริ่มวันไหน น่าจะพรุ่งนี้นะ เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกันนันดาโคเรวะ มาสกะ ตู้แรก ไม่น่าลงครับเป็นตู้ part 2ครับ ปลาเขียว30ช็อกเหมือนกัน เกินถ้าลงหลังทำเครื่องนั่งสปีดกับเข้าเกม เสีย90อย่างอยู่ในนี้บ้าง หู8ทอง1ลุง นัดฟ้าเอาคืน500เพชร อุ้ยตกใจเฮนดี้ว่ะ มาอีกแล้วเฮนดี้มันเริ่มมาแล้วว่ะ เฮนดี้มันเริ่มมาแล้ว เฮนดี้วันนี้คนได้เบิ้ลเยอะมากเลยนะ งบ300เพชรแต่ว่า น้องนัทบอกว่าถ้าไม่ได้ก็เอาจนหมดเลย งงเลย แล้วจะให้เน็ตกูทำไมเนี่ย
เอาจริงๆนะฮะคุณผู้ชมที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าเฮริกเซนอ่ะมันออกมาเยอะกว่าเกียร์โมอีกนะ
ฟาร์มเร็วโคตรๆฮะใครใช้ดัตมานฟ้าไปฟาร์มแล้วบ้างโคตรแรงครับแรงมาก แรงมาก แท็กที่2ไม่มา ตัดบัตรเบี้ยรอคิวอ๋อเนี่ยสายใจร้อนอ่ะเราอะ <laughs> สายใจร้อนอ่ะ พิมพ์9แล้วสุ่ม หมูมาฟ้ามาว่ะได้แหละจบไปละ จบไปละ หมูมาฟ้ามา ได้แล้ว หนึ่งลุงมา ขอเช็คคิวแป๊บนึงเผื่อจะไม่อยู่ อุ้ยเบ็ดฟ้ามาอีกแล้วว่ะ นี่มันแก๊งสีฟ้านี่ว่ะ แก๊งสีฟ้าแต่ไม่มีดัตว่ะเอาเมียดัตไปครับผม เมียดัตที่สีเดียวกันนะครับ ที่สีเดียวกัน เฮ้ยมาอีกแล้ว มารัวๆ4ทีลุงมา3อะ รอบดึกมันคึกคักจังวะ ใส่ของสายดี4โจม2 defense ครับออฟเป็นโจมตีหรือเจาะเกาะก็ได้นะครับผม ทีมมันฟ้าทีมฟาร์มนะครับมันฟ้าเฮาเซอร์แล้วก็อะไรก็ได้แบบบันกระบองเกาแดงอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ แรงมากฟาร์มมันมาก <laughs> หนึ่งลุง จบ สวย ตัวที่2ของวัน ไม่มานานมากผมได้คนแรกเลยครับกิวแดงวันนี้นะ เปิด4ออก3ลุงอ่ะโคตรโหด ได้ยังของผมได้แล้วครับผมของผมได้แล้วแต่ว่าเลทวันนี้เน่ามากนะเน่าหนอนมาก พันน่าจะฟังกี่วัน ไม่รู้ไงเติมอ่ะผมต้องเติมมาแหละจังหวะนี้ ตัวนี้ป่าไหมมีเนี่ยผมได้ป่ามา2ตัวครับวันนี้ ได้ป่ามา2ตัวนะครับ ผมกำลังเช็คคิวอยู่นะ รอบที่5ไม่ออก ของนัจจินี่ งบ300แต่ถ้าเกิดไม่ออกเอาหมดเลยกูงง <laughs> แบบนี้แถวบ้านเล็กไม่เอาเฮ้ยตาลุงมาว่ะ ได้ข่าวว่าตาลุงเดี๋ยวนี้ไม่ออกแล้วว่ะลองคลิกดินี่อ่ะไม่มาจริงด้วยครับ
คุณผู้ชมฮะที่จริงผมก็คิดว่าถ้าปีศาจกระพริบตาเนี่ยมันแน่นอนว่า ASR มันมาแน่แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ละ 7มาว่ะ7มาอีกว่ะ ลิลลี่ฟ้าได้ใช่ไหมลิลลี่ฟ้าคิดว่าใช่ครับปกติเกมเนี้ย มันเอาตัว original ว่ะ10การันตีนะครับ คิดว่าใช่ผมคิดว่าใช่ครับค่อนข้างมั่นใจแต่ยังไม่ชัวร์นะเผื่อเกมมันอาจจะปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ แต่คิดว่าใช่ครับส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นผมเชื่ออย่างนั้นแต่ผมไม่อยากการันตีเพราะว่าเดี๋ยวเกมแม่งเปลี่ยนนะก็ชิบหายนะครับ เปิดด้วย IB แล้วได้เลยได้เลยได้เลย ภูริวัฒน์อยู่แบงค์อยู่บอลกับพีรพัฒน์อยู่ไหมสองคนนี้นะครับ ตู้หน้าอะไรครับผมเติมเพชร มาฟาร์ม 2,000 เพชร ดัด3ตัวเลย20ที่เหลือโอ้เปิดได้อีกชาติหนึ่งอะ <laughs> เปิดได้อีกชาติหนึ่งอะ ตอนแรกผมได้พี่เปิดมาดูแล้วนี้ผมก็ไม่ให้เปิดเหมือนเดิมยังไงวะนะเดี๋ยวไปเอาเนิร์ดบิงฟันได้เลยนะ จูโด รูเนีย7รอบ4ลุงนี่เยอะมากนะ เฮ้ยจบแล้ว เฮ้ยเอาว่ะคุณผู้ชมครับมันเริ่มมาว่ะเฮ้ย
เอาละครับคุณผู้ชมในที่สุดผมก็ได้มันมาแล้วนะฮะกับดัตมารฟ้า
มันเริ่มมาแล้วว่ะ เฮ้ยมันเริ่มมารอบดึกว่ะดูเขียวเริ่มเยอะเขียวเริ่มเยอะ
ที่ Ad-Aof ทำการเปิดให้ผมนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะ
ไม่ถึงการันตีด้วย
แล้วก็คุ้มมากด้วยนะครับกับการที่เปิดมาเนี่ยโอ้โหสุดจัดสุดจริงๆเลยนะฮะ
ไม่ถึงการันตี
แล้วก็ไม่ถึงการันตีด้วยนะฮะอย่างที่
แหม
Ad-Aof บอกเลยนะครับผม
เตรียมงบมา500 กว่า
นี่นะคุณผู้ชมแล้วก็พี่แกได้ถ่ายรูปให้ผมดูด้วยนะยังไงก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ทำการเปิดให้ได้ดัสมารฟ้านะครับผม
เตรียมงบมา 500กว่า ไม่ก็ อยู่ไหมเนี่ย
อยู่ครับอยู่ <laughs> โอเคยังไงก็ขอขอบคุณ Ad-Aof มากๆเลยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีประมาณเท่านี้แหละไม่ได้มีอะไรไปกว่านี้ละ
อยู่ไหมเนี่ย มันเริ่มเขียวแล้วว่ะมันเริ่มเขียวรอบดึก เริ่มมาครับมันเริ่มมาแล้ววะ
<laughs> ก็มาให้ดูคอนเทนต์เกี่ยวกับการเปิดนะครับถ้ามีเวลาว่างๆผมก็อาจจะนำดัตมารฟ้ามาทำการ
ฟ้ามาเริ่มดึก โอ้ไม่ก็ เรียบร้อย วันนี้คุ้มมากเลยอ่ะ
โชว์ให้ดูนะฮะว่า
เปิด 7อ่ะ
ในการลง PVP เนี่ยมันจะเด่นสักแค่ไหนกันเชียวนะฮะ
เปิดไป 7 ออก 4ได้มันฟ้าด้วยไม่ถึงการันตีด้วย
โอเคยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
โห เฮ้ยมันเริ่มมาแล้วว่ะอีก
สวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า
โอ้โหโคตรเทพ เรียบร้อย เรียบร้อยน้องมาขอบคุณมากๆครับดวงมาดวงมา สวัสดีน้องตรงรักด้วยครับผมสวัสดีครับ เรียบร้อยเอาโอเคขอบคุณครับนัจจิ